ยังไงยังไงยัไงมาเดียวทั้งผมนัผมไปส่งก็ได้ลรงยาบโนกถมีไฟไหมเนยได้ครบ้าน้เรองนี้เนบ้างท่บ้โอ้โหชนกับกัวรถมีไฟไหมเนี่ยได้ครับได้มีมสามน้องก็ได้ผก็าเอย้าอหวรไมเ่ไ้ครับด้มีมาองได้ผเร่องเดี๋ยวจะไปส่งใชนับครับไมนองกด้กรื่องเนี้า่นอนี่ก่อนเนาะ

nhiều chút chưa được mùa hả ăn không nó buồn mà nó